ฮ่า ได้กลิ่นชีสหอมๆด้วย น่ากินสุดๆไปเลย ขอบคุณนะโยกิจิทานแล้วนะคะ ฮ่า อ๋อ มีถั่วแล้วด้วย รสชาติต้องห้ามนี้มันอะไรกันนะ เธอนี่มันจริงๆเลย ต้องกุมปากกุมท้องฉันอีกเท่าไหร่ถึงจะพอใจกันนะ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วเอาแต่เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ไม่ใช่ที่เขาบอกกันว่าจะแต่งงานไม่ได้หรอคะ เอ๊ะ สนใจที่ไหนกัน โยกิเจขอเบียร์เพิ่มหน่อย หาอย่างเดิมอีกอ่ะ